สวัสดีจ้าเพื่อนๆ <laughs> มื้อนี้แม่คนสวย แม่คนสวยสายลุยสิมา โยกเหล็ก เพราะว่าแม่คนสวยอวบ นี่ ถึงอวบเฮาก็สิกระชับส่วนนี้ไว้ เฮาสิบ่ให้พุงมันออก เฮาก็ยังสิให้เอวเฮาเล็กอยู่ เห็นบ่พี่น้อง แม่คนสวยใส่ท่อนเหล็กนี่ เพื่อที่สิให้เอวมัน คอด มา ลองเบิ่งกันพี่น้อง ว่าแม่คนสวยจะเฮ็ดให้เอวมันน้อยได้จังใด ยืน นี่ ยืน เฮ็ดขาตึงๆ เกร็งไปสุด เกร็งลำตัวให้สุด เกร็งหน้าท้อง ตอนนี้บ่ทันกินข้าวได้เพื่อสิออกกำลังกายให้หมู่เบิ่ง จังค่อยสิกินข้าว มื้อนี้กินข้าวสายแน่เพราะว่าสิออกกำลังกาย การออกกำลังกายก็ต้องบ่ให้กินข้าวเด้อ <laughs> อย่าเฝ้ากินข้าวบ่แม่นบ่ให้กินข้าว อย่าเฝ้ากินข้าวพี่น้อง มันสิจุก เกร็งไว้จักหน่อยพี่น้อง เกร็งไว้สักหน่อย มื้อนี้แม่คนสวยสิออกกำลังกาย เกร็งไว้ เกร็งกล้ามเนื้อท้องไว้นำ เกร็งแขนไว้นำ เพราะว่าแม่คนสวยอวบขึ้นเด้อ เนี่ย เวลาบิดมาให้เกร็ง เกร็งไว้ทุกคน เกร็งไว้ <laughs> เกร็งแขนนำเด้อ แขนก็ต้องเกร็งเห็นบ่ ให้กล้ามเนื้อมันเกิด เกร็งหน้าท้อง เฮาสิลดส่วนเอว เพราะว่าผู้หญิงคันเอวมันหนา มันก็สิอ้วนไปเลยพี่น้อง ถ้าเอวมันบางมันก็บ่อ้วน อันนี้แม่คนสวยลดแค่ส่วนเอวเด้อ หน้าอกเฮาก็ตึงไว้เด้อ เฮาตึงตรงเนี้ย เฮาตึงแขนไว้มันก็สิบีบ บีบหน้าอกเฮาไว้พร้อม แขนเฮาตึงไว้ เวลาตึงแขนเพื่อนๆจะเห็นกล้ามเนื้อแม่บ่น่ะ มันเกิดกล้ามเนื้อเด้อ ตอนนี้คุณแม่อวบขึ้น จับเหล็กให้ตึงๆไว้ เกร็งกล้ามเนื้อ แม่เป็นหวัดเด้อพี่น้อง เสียงแม่เป็นหวัด เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนมันร้อนแล้วมันก็หนาว แม่ก็ตากแดดเพราะแม่เฮ็ดสวน เห็นบ่พี่น้อง จับ จับเอาไม้พองก็ได้เด้อ ผู้ใดบ่มีเหล็กก็เอาไม้พองก็ได้ ตอนนี้มันได้สิได้หน้าท้องมากๆเลยพี่น้อง เพราะว่าเขาเก่งไว้ เห็นบ่แม่เกร็งส่วนนี้ไว้หลายๆเด้ออันนี้แม่ใส่กางเกงให้ให้พี่น้องให้มันบ่โป้ซื่อๆเด้อนี่เอวมันก็สิน้อยแบบนี้เด้อเอวมันเล็กจ้าพี่น้องเนี่ยเห็นบ่สะโพกแม่สะโพกแม่หลายเพราะว่าแม่ขยายสะโพกพี่น้องแม่ถึงมิท่าขยายสะโพกนั่นแม่คนสวยมิท่าขยายสะโพกน้ำได้อพี่น้องเดี๋ยวมือหลังแม่สิแม่สิขยายสะโพกให้เบิ่งเพราะว่าสะโพกเฮาทำมันขยายมันก็สวยคือกันมื้อนี้แม่เป็นหวัด <laughs> แม่คนสวยออกกำลังบ่ทันได้กินข้าวนะเนี่ยเพราะว่าสิออกกำลังกายก็เลยบ่กินบ่ทันได้กินข้าวสิกินสายๆนะพี่น้องนี่นี่เห็นบ่เอวสะโพกสะโพกกลมเอวเอวเนี่ยเฮากระชับตรงนี้ไว้ผู้หญิงเฮาสิถ้าตรงนี้หลายถ้าเฮามีพุงพิพุงปั๊บเฮาก็สิเบิ่งอวบหลายแต่ว่าคันพุงเฮาหน่อยเฮาก็แบบว่าได้หุ่นดีเด้อพี่น้องลองเบิ่ง